สิงคโปร์เขามีการพนันที่ถูกกฎหมาย แข่งม้า พนันม้า พนันบอล แล้วมีล็อตเตอรี่ด้วย ล็อตเตอรี่มีสามแบบ อันนี้คือ Sweep รางวัลใหญ่สุด
อืม
ของประเทศสิงคโปร์ ราคาสาม สามเหรียญ ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท
อืม
ไม่ขายเกินเหมือนเมืองไทย
อืม
อืม รางวัลที่หนึ่งตีเป็นเงินไทยประมาณห้าสิบกว่าล้าน
อืม
ก็จะเป็นเจ็ดเลข ประเทศไทยมีหก แต่นี้มีเจ็ด
อืม
อืม
อ๋อโอเค
ก็ตรวจทุกวันพุธของเดือน
ว้าว
อืม อันนี้ Sweep อันนี้ TOTO รางวัลที่หนึ่ง
อืม
น้อยกว่า แต่ว่ามันสะสมได้ สามารถมูลค่าสูงกว่า Sweep
ไม่
ซึ่งปัจจุบัน TOTO ที่หนึ่ง one million อันนี้ one million ก็ประมาณยี่สิบหกล้าน ตอนนี้ ก็จะมีให้เลือกหนึ่งถึงสี่สิบเก้าตัวเลข ให้เลือกหกเลข เลือกอะไรก็ได้ที่ชอบ การจะถูกรางวัลก็ถ้าถูกสามตัวที่เราเลือกก็จะได้ก็มีรางวัลเล็กๆ อืม ถูกหกตัวเลยก็ได้รางวัลที่หนึ่ง อืม อันนี้คือ TOTO รางวัลสะสมไปเรื่อยๆ ส่วนอันสุดท้าย
อะไรอีก
โฟร์ ดี
อืม
โฟร์ ดี จะคล้ายๆหวยใต้ดินบ้านเรา แต่เป็นสี่หลัก อ่า ก็ให้เลือกเลย เลือกเลขที่ชอบได้เลย
อ่ะ
อืม ก็มันจะมีเลือกรางวัลแบบ big กับ small เลือกรางวัลแบบ big
บิ๊กคือ
จะมีหลายรางวัลให้ถูก แต่ถ้าเป็น small ก็มีแค่ลุ้นแค่สามรางวัล แต่รางวัลจะใหญ่กว่า
อืม
รางวัลจะมูลค่ามากกว่า
อืม
อืม
อันนี้ออกทุกวัน
ออกวันพฤหัสหรือเปล่าไม่มั่นใจ พฤหัสเสาร์อาทิตย์ทุกสัปดาห์หรือเปล่า ต้องไปดูอีกทีจำไม่ได้แล้ว
โอเคซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นนะหาป้ายที่มีสิงคโปร์พูอะแค่นั้นแหละ
โอเคแล้วเราเราจะเราจะได้รางวัลยังไงถ้าสมมติเราถูกขึ้นมาแล้วเราจะเอาเงิน
ฮะ ถูกแล้วมาขึ้นกันที่นี่
แล้วเราเราจะเอาเงินที่ไหนมาขึ้นที่นี่หมายถึงว่า
ฮะ ก็ถูกเราขึ้นเงินที่นี่ไงตัวเอง
หมายถึงว่าเรากลับไปแล้วอะ
อ่ะสมมติถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าสมมติรางวัลที่หนึ่งห้าสิบเจ็ดล้านตัวเองยอมบินมากลับมาเอาเงินไหมฮะ
โอเค
ตัวเองนี่
เข้าใจแล้วลุ้นนะคะว่าเราจะได้กลับมาสิงคโปร์อีกรอบหรือไม่ได้มาละ
ได้มาแล้ว ซื้อทั้งหมดกี่เหรียญเนี่ย Sweep สามเหรียญมาตรฐานขั้นต่ำสามเหรียญ Sweep คือรางวัลใหญ่ ประมาณห้าสิบแปดล้านบาทตีเป็นเงินไทย ระหว่างรวยที่นี่เราไม่รวยประเทศไทยเรามารวยที่นี่
เอ ไม่แน่
TOTO ซื้ออย่างอย่างละคนก็เลือกเลขหกหลักของแต่ละคน อันนี้ของพี่เอ็ม อันนี้ของออม ก็หนึ่งเหรียญคนละยี่สิบหกบาท ต่อใบ ส่วน โฟร์ ดี ก็เลือกเลขท้ายสี่ตัว นี่ อันนี้ก็หนึ่งเหรียญเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะให้เลือกวันว่าจะมีผลออกวันไหนบ้าง เราเลือกสองวัน คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะเป็นสองดอล ถ้าเป็นวันเดียวก็จะเป็นดอลเดียว ทั้งหมดนี่กี่บาทเนี่ยเก้าดอล ก็เท่าไหร่อ่ะเก้าดอล ก็ถูกกว่าไทย ใช่ รางวัลใหญ่
ไทยได้ลอตเตอรี่สามใบ
รางวัลใหญ่ อ่า ใช่
ไม่ถึงสามใบด้วยซ้ำสองใบ
สอง สองใบ สองใบ
นี่นะคะต้องหา
นี่ถ้าจะมาหาเซเว่นสิงคโปร์พูล
มันไม่ใช่แค่ไอ้นี่อย่างเดียวด้วยนะ
ไป
มันมีพวกแข่งมอเตอร์ไซค์
ใช่ พวกมอเตอร์ไซค์กีฬาแข่งม้า
เพื่อนๆมาซื้อที่นี่ได้เลยมาแบบพนันได้
มาเสี่ยงโชค